เฮ้ยใครปาแก๊ส
บีบีบีเออ อุ้ยไอ้เหี้ยมันยิงแฮงมาโดนกลางซ้าย
เอเข้าหรือเปล่าเนี่ย
ไวเหรอ โอ้โหกูจะยิงสู้มันไงวะเนี่ย มันจะท้าชนนึกว่าวะ
ที่วาง อื้อหือดีนะ มีคาช่วยไว้
All right, let's move out.
โบล่ารัวจัด
อยากเล่นโบล่าว่ะแต่ไม่มี
ซ้ายซ้ายรถถังหลังรถถัง
โอ้ ยิงไม่ทัน
ตายตัวหนึ่งเหลือบนบ้านตัว อ๋อเยอะเลยอ่ะ เห็นในรหัสเอ้ยเห็นในสีอยู่ข้างบนบ้านสีขนาดอะเออตายละ มันอยู่ตรงไหน เอาดี
บนบ้านเนี่ยตอนนี้
เฮ้ย
บีเข้า
ตาย เออ ไปดูไอ้ตัวอ้วนนี้มันยิงมันยังไงวะ เออมีแต่คนมาโคเด็กว่ะแม่งไม่ใครมาโค อยากเห็นคนที่เออเออเล่นมาโคไวอ่ะ
แต่โอเค
<laughs> กลางกลางขวากลางขวา บีเข้าบีบีซ้อนบีด้วยกัน บีไหวมันอ่ะ
โอ้ยโหไม่ได้ยิงเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยเสียใจเอาหมดเลยวะ
โอ้ยอยู่ยาวกดแท็บอีก ลงเอไปแล้ว ที่วาง เฮ้ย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 
นี่ไง
ถอยกันเลยทีเดียวยังอยู่ ไป HNJ เอา HNJ
มาสเต็ป1-1ผมว่าไม่เคยแพ้ใครเอ๊ะ แอคแอคเอ้าเมื่อกี้เหลือสองอ่ะทีมเราอ่ะ
เออ
อ๋อผมก็นึกว่า1-1โอ้ยเหี้ยเสียใจแม่งแบกว่ะ เดี๋ยวแม่งเอาไปโพสด้วยแหละแบกจักร์ทั้งสี่ <laughs> ใช่ใช่ปืนแม่งไวจัด
เฮ้ยเอเข้าอ่ะ ช่วยหน่อยดิ
มาแล้วพี่พระเอกมาละ
ชิบหายแล้ว
เอเอเอตรงรถถัง รถถังนะระวัง
ยังไม่เข้ายังไม่เข้า
อยู่ตรงรถถังนั่นแหละ
โอ้โหเหี้ย
กูบอกว่าอยู่ตรงรถถัง
ไม่ทัน แล้วเนี่ยผมยิงไม่โดนนะดิ
มันถอยแล้วเหรอ
ใช่ขึ้นไปแล้วมั้งเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
ไม่ไม่ไม่อยู่
กลางโดนเหรอ อ๋อมีเสียใจอยู่ โอ้โหโดนอ่ะ
โหยไม่โดนว่ะ
เรียบร้อยกลางเข้า
Bomb has been planted.
เอาคิวไป ปืนพี่ไวว่ะแต่ยิงไม่โดน <laughs> ปืนพี่ไวจังวะน่ะ
ตอนนี้ปืนไวไม่ได้เปรียบแล้วตอนเนี้ย
<laughs> ดูกลางให้หน่อยเดี๋ยวผมช่วยดูบี เดี๋ยวเพื่อมันมา
รถถังเดิน
เอชิดซ้าย
พี่พีไปนู่นเลยพี่พี เอ บีมันไม่น่าเล่นละ
อะไรวะเนี่ยยิงไม่โดน
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ที่วางเข้าที่วางเข้า
เข้าเยอะมาก
เยอะเลย
สวย ว่ามึงคิดว่าปลาแอดแก๊สอัดแล้วจะเข้าได้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเสียใจแบ่งกูด้วย
โอ้โหมันเอาหมดเลยว่ะ ปืนมันไวจังวะไอ้เหี้ย
บับแขนก็ไม่มี
เอ้ยบัฟแขกก็ไม่มี มันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย
ตัวท้ายแล้วสองตัวท้าย
เฮ้ยไอ้เหี้ย ตานี้